ดีเร็ว
เดี๋ยวโอเค
โคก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 เลยดิได้ยัง
ได้แล้วเอาแต่
น้ำตาลพอไหม
ใช่ได้พริกป่นเนาะ
พริกป่นพริกป่น
เออแม่ ต้องพูดกลางนะคะ
เขาเลยเขาก็รู้ไหมว่าพริกป่น
เหรียญกลางจ้ะเหรียญกลางจ้ะ
น้องเป็นน้ำตาลในร้าน
พริกป่นนะคะ
น้ำตาลพอไหมคะ
ข้าวคั่วค่ะ
น้ำตาลพอไหมคะ
นี่ข้าวคั่วนะคะ
ผงนัวนิดหน่อยค่ะผงนัวนิดหน่อย
ผงนัวใส่ใส่หลายเซ็บหลาย
ใส่ ค่ะใส่มากผมร่วงค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ใส่น้อยเซ็บน้อยเซ็บ
น้ำตาลค่ะ
น้ำตาลค่ะน้ำตาล
โอ้ยอย่าให้เร็วตายตายตายหวานตายเลย
ไม่หวานค่ะเออ
ปลาร้า
ไม่ของ
เป็ดนัว
ปลาเด็ก
ใส่กลี
ปลาเด็กสดสดอืมนัวนัว
อืมกลิ่น
พระเอกพระเอก
กินหอมชวนรักชวน
คลุกเคล้าให้เข้ากันคลุกเคล้าให้เข้า
ไอ้ข้างในนั้นมี ส้มแนวอยู่นะคะ Yes เห็นยังคะมีก็ตาบอดแล้วนะคะ
โอ้ยคนตำมือสวยมาก
อุ้ยเล็บสวยด้วยค่ะ
เล็บก็สวยโอ้ยทำจากไหนเนาะ
แม่ค้ายืนอยู่ค่ะ
เดี๋ยวดูดูดูหน้าช่างหน่อยดิ
โอ้ยมาใหญ่เลยก็
น้องเราไม่ได้ไอ้ตัดเป็นทอนๆเลยเหรอ
ไม่ค่ะ
เอาต่างตัวเลยเหรอ ไม่ตัดเลยลืมเลยใช่ไหม ไม่ตัดแล้วลองชิมเบิงชิมเบิง
น้องน้องเต้ยชิม เร็ว
ทำให้หน่อยน้อง
เดี๋ยวไปยิบบีดมาดู
พริกไม่ทอดเลยอ่ะพริกแม่งไม่แดง
ยิบบีดบีดมา
ชิมวอมวอมเนี่ยตัวใหญ่ไหมวอมใหญ่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อไม่ใช่มีไหมไหม
มีรอบอยู่นั่นเดี๋ยวดิ วอมวอม
นี่แม่ ไม่ใช่ไหม
วอมหมดตัวเป็นแบบนี้เดี๋ยววะ
พริกพริกมีแค่นี้เหรอ
พี่ฝนนั่นแล้วเหรอ
ถ้าแม่เลยว่าร้อยนะ
น้องนั่นใช่ไหมที่พี่ฝนนั้น
มันขึ้นไปได้ยังไงไม่รู้
ใช่ไหม เดี๋ยวข้างหน้าข้างหน้าโอ๊คเดี๋ยว
ลืมใช่ไหม
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
ลืมใช่ไหมทำทำ
ใส่แล้วค่ะใส่แล้ว
โอ้ใส่แล้วเหรอนิดหน่อยนิดนึง โอ้ยแซ่บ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 จ้า ถึงปลาร้าไหมอ่ะ ช่วยมันเสียจันเลยเว้ยแล้ว
เซ็ต
ใส่แซ่บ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 เดี๋ยวชิมดูดิ
เดี๋ยวเก่า
ชิมไหน
ชิมชิม น้ำผัดปลาแล้วนะ
อะไรชุ่นๆเลยใช่
เร็ว อยากชิมไหนนั่นแต่มันกระเปรี้ยวเลยกุ้งกัน
อุ้ยตัวใหญ่แรงอ่ะ
มืออย่างแรงเลย
อุ้ยตัวใหญ่เกิน
เออ
เอาเอาช้อนไหมยาย
เจ็บมืออย่างแรงเลย
ช่วงหน้าไหม
พี่
ช่วงหน้าไหม
เขารอตั้งนานแล้ว
อืม ไม่เปรี้ยว
จิ้มรสหนาวกันเถอะแม่จิ้มแต่กุ้งเวอร์ บวกเข้าไปเลยเปรี้ยวยัง
อืม
อ่า
โอเคอร่อย
ไปเลยใช่ไหม
มาไปกัน ไม่ใช่มือหมา ได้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 
ยั่ว
พันพันพันอะไร
แซ่บแซ่บ
แซ่บไร
แซ่บหลายแซ่บหลาย อืม